สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมค่ะ ว่านแสงอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ จะมีดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งก็ออก ปีละครั้งนะคะ ว่านแสงอาทิตย์นะคะ ต้นมันก็ ลำต้นเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ ปีหนึ่งจะออกครั้งหนึ่งนะคะ ออกหน่อละดอกนะคะ ดอกนี่ก็คือหน่อหนึ่งนะคะ ดอกหนึ่งค่ะนะคะ นะคะ นี่ค่ะดอกหนึ่งอันนี้มีสองหน่อนะคะ ก็เลยได้สองดอกนะคะ นี่ค่ะนะคะ ออกปีละครั้งนะคะ ว่านแสงอาทิตย์นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ นะคะ ก็ดอกก็สวยดีนะ อันนี้รู้สึกว่า มันจะ เริ่มจะโรยแล้วนะคะ นะคะ เริ่มโรยแล้วนะคะ ดอกจะสวยมากเนาะ ดอกสวยมากบางที่นะ ต้นใหญ่กอใหญ่ ดอกใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ อันนี้มันติดแรงนะคะ นะคะ ว่านแสงอาทิตย์จากปีละครั้งนะคะ ออกปีละครั้งนะคะ เป็นว่านนำโชคอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่มีสองหน่อนะจ๊ะ หน่อหนึ่งก็จะออกดอกหนึ่งจ้า นะคะ นะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ชมนะจ๊ะ โอเคจ้า ว่านแสงอาทิตย์จ้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย